สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นที่เอ่ออยู่ในความสนใจมาก ๆ อย่าง NVIDIA หรือ NVDA กันนะครับ
สวัสดีค่ะ ร้อนแรงจริง ๆ ค่ะตัวนี้
ใช่ครับ เราได้สังเคราะห์ข้อมูลจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยทางเทคนิค แล้วก็มุมมองด้านมหภาค รวมไปถึงการคาดการณ์แนวโน้มเอ่อหนึ่งถึงสิบ ปีข้างหน้าเลยที่เรารวบรวมมา
อืม ครบถ้วนเลยนะคะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะกลั่นกรองเอาเฉพาะประเด็นสำคัญที่สุดออกมา ให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยว่า จากข้อมูลชุดนี้เนี่ย NVIDIA มีจุดแข็ง มีโอกาส แล้วก็มีความท้าทายอะไรบ้าง
เยี่ยมเลยค่ะ
เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลยนะครับ ข้อมูลทุกแหล่งเนี่ยชี้ตรงกันเลยว่า NVIDIA คือผู้นำด้าน จี พี ยู แบบชัดเจนมาก
ค่ะ อันนี้ไม่มีใครเถียงเลยค่ะ
จากเดิมที่เน้นเกมเป็นหลัก ตอนนี้ก็ขยายอาณาเขตไปเยอะเลย ทั้ง Data Center เอ ไอ แล้วก็ยานยนต์ไร้คนขับด้วย
ใช่ค่ะ ขยายไปเยอะจริง
จุดแข็งที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเทคโนโลยี จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ ซึ่งครองส่วนแบ่งตลาดไปเอ่อกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ความได้เปรียบหรือที่เรียกว่า moat นะคะ
ครับ เป็นยังไงครับ
คือมันไม่ได้มาจากแค่ตัวฮาร์ดแวร์อย่างเดียวไงคะ แต่มาจากระบบนิเวศซอฟต์แวร์ CUDA ที่แข็งแกร่งมาก
อ๋อ ตัว CUDA นี่เอง
ๆ ใช่ค่ะ คือมันเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้นักพัฒนาใช้พลัง จี พี ยู ทำงานซับซ้อนอย่าง เอ ไอ ได้ง่ายขึ้น พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันก็สร้างต้นทุนการสับเปลี่ยนที่สูงมาก ทำให้นักพัฒนาหรือลูกค้าที่เข้ามาอยู่ในระบบนี้แล้วเนี่ย ออกไปหาคู่แข่งได้ยากจริง ๆ ค่ะ
อื้อหือ เข้าใจเลยครับ คือเหมือนโดนล็อกไว้ด้วยความสะดวกของซอฟต์แวร์นี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ นี่คือจุดที่สร้างความได้เปรียบระยะยาวมาก
พอพูดถึงความแข็งแกร่ง มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ ข้อมูลที่เราดูนี้ก็ชี้ว่าการเงินเขายอดเยี่ยมเลยนะครับ
ๆ ค่ะ ดีมาก
มีเงินสดมากกว่าหนี้สิน อัตรากำไรขั้นต้นสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ๆ โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วกำไรสุทธิก็ราวๆ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในรอบ สิบสอง เดือนล่าสุด
สูงมากนะคะ
ยิ่งไปกว่านั้นรายได้ไตรมาสล่าสุด คิว หนึ่ง ของปีงบ สองพันยี่สิบหก ก็ยังโตตั้ง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า โดยเฉพาะกลุ่ม Data Center นี่โตแบบก้าวกระโดดเลยครับ
ใช่ค่ะไอการเติบโตที่ก้าวกระโดดนี่แหละค่ะ ที่มันนำไปสู่เรื่องการประเมินมูลค่าหรือ valuation ที่คนถกเถียงกัน
ครับ ยังไงครับ
คือแม้ว่าค่า พี อี จะดูสูงนะคะ ประมาณ ห้าสิบห้า เท่า ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่า โห แพงไปหรือเปล่า
ครับ ห้าสิบห้า เท่าก็ถือว่าสูงอยู่
ใช่ค่ะ แต่พอไปเทียบกับอัตราการเติบโตที่คาดการไว้ โดยใช้ตัว พี อี จี ratio เข้ามาช่วยดูเนี่ยค่ะ ตัวนี้มันจะเทียบ พี อี กับอัตราการเติบโตของกำไร
อ๋อ ครับครับ
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ในข้อมูลที่เรามีก็ยังมองว่ามันสมเหตุสมผลนะคะ เพราะเหมือนตลาดกำลังเดิมพันว่า NVIDIA จะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักของยุค เอ ไอ ไปเลย
อารมณ์เหมือน Microsoft กับ Windows ในยุค พี ซี อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลยทำให้คำแนะนำส่วนใหญ่ยังเป็น strong buy นะคะ มีราคาเป้าหมายเฉลี่ย สิบสอง เดือนข้างหน้าที่ราวๆ หนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์
เข้าใจเลยครับ คือมองข้ามช็อต พี อี ปัจจุบันไปที่ศักยภาพในอนาคตแทน แล้วในมุมเทคนิคล่ะครับ สัญญาณจากข้อมูลเป็นยังไงบ้าง
ถ้าดูทางเทคนิค สัญญาณระยะกลางถึงยาวยังเป็นขาขึ้นชัดเจนค่ะ ราคาหุ้นก็ยังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสำคัญสำคัญ
อือหือ
แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันค่ะ คือดัชนี อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันอยู่ในระดับที่สูงมาก ซึ่งอาจจะบ่งชี้ถึงภาวะซื้อมากเกินไปหรือ overbought ในระยะสั้น
ก็คืออาจจะมีพักฐานหรือย่อลงมาบ้างได้
ๆ ใช่ค่ะ มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการปรับฐานราคาได้เหมือนกันค่ะ
โอเคครับ ภาพรวมส่วนใหญ่ดูดีมากเลย แต่แน่นอนการเติบโตสูงๆแบบนี้ มันก็ต้องมาพร้อมความเสี่ยง ในข้อมูลที่เรามี เขาเน้นย้ำถึงความเสี่ยงอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ ที่แบบต้องจับตาดูเลย
ประเด็นนี้ถูกพูดถึงเยอะเลยค่ะ ความเสี่ยงหลักๆ ที่หยิบยกมาก็มีหลายด้านเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น
ครับ
ไม่ใช่แค่จากคู่แข่งเดิมๆ อย่าง เอ เอ็ม ดี หรือ Intel นะคะ แต่ที่น่ากังวลกว่าคือลูกค้ารายใหญ่อย่าง Google Amazon Microsoft เอง ก็พยายามพัฒนาชิป เอ ไอ ของตัวเองขึ้นมา
อ๋อ นี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ สอง คือการที่ต้องพึ่งพา ที เอส เอ็ม ซี ในการผลิตชิป ซึ่งก็มีความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะประเด็นไต้หวัน
ครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ สาม ก็คือความตึงเครียดทางการค้า สหรัฐจีนที่จำกัดการส่งออกชิป เอ ไอ ไปจีน อันนี้ก็กระทบรายได้ส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ คือความไม่แน่นอนว่าไอ้เม็ดเงินลงทุนมหาศาลใน เอ ไอ ที่เราเห็นกันตอนนี้เนี่ย มันจะยั่งยืนไปได้นานแค่ไหน วัฏจักรนี้มันจะจบลงเมื่อไหร่ หรือจะไปต่อได้ยาวๆ
ชัดเจนเลยครับ มีทั้งโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ความท้าทายความเสี่ยงที่ต้องชั่งน้ำหนักกันดีๆ ทีนี้ลองมาดูเรื่องการคาดการณ์ระยะยาวจากข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ ในกรณีฐานหรือ base case เนี่ยเขาประเมินไว้อย่างไรบ้างครับ
สำหรับกรณีฐานนะคะ ข้อมูลที่รวบรวมมาเขาคาดการณ์ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง ปีราคาอาจจะเคลื่อนไหวไปแถวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ ก็คือตามเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ โดยยังคงรักษาความเป็นผู้นำในตลาด เอ ไอ ไว้ได้
ครับ
สองถึงสาม ปี คาดว่าอาจจะไปถึงราวๆ สองร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ จากการที่ เอ ไอ ถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ มากขึ้นเรื่อยๆ
อืมฮึ
ห้า ปี การเติบโตอาจจะเริ่มชะลอตัวลงบ้าง ราคาคาดการณ์จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ สิบ ปี มองว่า NVIDIA อาจจะกลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เติบโตเต็มที่แล้ว คล้ายๆ Microsoft หรือ Apple ตอนนี้ ราคาอาจจะอยู่ในช่วง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์ค่ะ
ก็ยังโตได้อีกเยอะ แต่เพสอาจจะช้าลง
ใช่ค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจมากในข้อมูลชุดนี้คือความแตกต่างระหว่างกรณีดีที่สุด best case กับแย่ที่สุด worst case ค่ะ
ต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันมากค่ะ กรณีดีสุดเนี่ยคาดการณ์ไปถึง พันสามร้อย ดอลลาร์ใน สิบ ปีเลยนะคะ
โหพันดอลลาร์
แต่กรณีแย่สุด ถ้าเกิดเรื่อง AI มันไม่เป็นไปตามคาด หรือมีความเสี่ยงรุนแรงมากๆเกิดขึ้น ราคาอาจจะลงไปถึง สามสิบแปด ดอลลาร์ใน ห้า ปีได้เลย
โอ้โห จากพันเหลือ สามสิบแปด คือแกว่งได้กว้างมากสะท้อนความไม่แน่นอนสูงจริง
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนความไม่แน่นอนสูงมากจริง ๆ ค่ะ สรุปคือ NVIDIA อยู่ในจุดที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนะคะ ขับเคลื่อนด้วย AI อย่างมหาศาล มีความได้เปรียบที่ชัดเจนจากระบบนิเวศ CUDA
ๆ ครับ
แต่ก็มีความเสี่ยงรอบด้านมาก ๆ นะคะ ทั้งการแข่งขัน ภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ความยั่งยืนของเม็ดเงินลงทุนใน AI ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็ชี้ว่าต้องพิจารณาอย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ
ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็เชื่อมโยงกันดีมากเลยครับทำให้เห็นภาพรวมจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นมากเลยคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้ ที่ผมคิดตามไปด้วยก็คือ ด้วยความพยายามของ NVIDIA ที่จะฝังตัวเองเป็นโครงสร้างพื้นฐานของยุค AI จริง ๆ ไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์ แต่รวมถึงแพลตฟอร์มอย่าง CUDA และ Omniverse ด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก้าวต่อไปของบริษัท เขาจะสามารถสร้างมาตรฐานใหม่ คล้ายๆ กับที่ Microsoft เคยทำกับ Windows ในอดีต แต่เป็นมาตรฐานสำหรับยุค AI เลยได้หรือเปล่า
อืมหือน่าคิดมากค่ะ
แล้วถ้าใช่เนี่ย อนาคตในรูปแบบนั้นมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยครับ